สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับวิธีลงชื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน K-plus อีกครั้งนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมได้เผลอทำการลบแอปออกจากเครื่องนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องเก่าเบอร์เก่าอยู่นะครับแต่เราเผลอลบแอปออกไปหลังจากที่เราลบแล้วเราดาวน์โหลดเข้ามาเราต้องทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูเคสนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่เป็นวิธีการเปลี่ยนเครื่องนะครับยังเป็นเครื่องเดิมส่วนวิธีการเปลี่ยนเครื่องนะครับแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน K-plus นั้นรอดูคลิปต่อไปแต่คลิปนี้เป็นเครื่องเดิมอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมอัดหน้าจอก่อนนะครับ สมมุติผมลืมนะแล้วผมก็ไปถอนการติดตั้งแอปพลิเคชัน K-plus ออก ตอนนี้ผมถอนการติดตั้งแล้วผมเผลอลบออกไปแล้ววิธีการเข้าใช้งานใหม่ก็ไม่มีอะไรยากครับท่านผู้ชมสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องมีก็แค่ เลขบัญชีธนาคารนะครับอย่างของผมผมเปิดมาแบบมีสมุดนะ แล้วก็เลขประจำตัวประชาชน2อย่างเท่านั้นนะครับโอเควิธีการก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน K-plus ใหม่นะครับ โดยพิมพ์คำว่ากสิกรไทยแล้วก็จะมีแอปพลิเคชันของเขาก็คือ K-plus เนาะกดติดตั้งเข้าไป ในการดาวน์โหลดนี้เราจะใช้เป็น Wi-Fi ก็ได้หรือว่าใช้เป็นเน็ตมือถือก็ได้นะครับในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแต่ในการลงชื่อเข้าใช้ครั้งแรกท่านผู้ชมต้องใช้เน็ตมือถือเท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้ Wi-Fi ได้ เนี่ยขั้นตอนนี้ยังใช้ Wi-Fi ได้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะทำให้ดูสดๆเลยไม่นานครับเพราะว่าผมได้ลองครั้งสองครั้งแล้ว รอระบบก็ทำงานนี่นะครับเสร็จแล้วเราก็กดเปิดเข้าไปเลยนะครับไม่ยาก ยังเป็นบัญชีเดิมยังยอดเงินยังเหลือปกติเลยนะครับอนุญาตให้เขาเข้าถึงอุปกรณ์ ขณะใช้แอป นี่นะครับก็จะมีการแจ้งเตือนมาว่าคุณได้ทำการเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์หรือลบแอปพลิเคชันแล้วลงใหม่นะครับซึ่งมันเข้าเคสของเราเนาะกรุณากดปุ่มต่อไปโอเคเรากดปุ่มต่อไปเลยนะครับท่านผู้ชมข้างล่างสีแดงเขาเขียนว่ากรณีคุณมีการเชื่อมต่อ hotspot กับเครื่องที่มีบริการ K-plus กรุณาปิดการเชื่อมต่อเอาเราไม่ได้เชื่อมกับ hotspot ตัวไหนเนาะเรากดต่อไปครับ จากนั้นเขาก็จะมีข้อมูลให้เรากรอก2ส่วนนะครับอย่างที่ผมบอกเคสของผมผมเปิด บัญชีธนาคารมีสมุดนะครับผมก็มีเลขบัญชีเนาะ ผมก็กรอกเข้าไปเลยนะครับ032ของใครของมันนะครับท่านผู้ชม173 034จากนั้นก็กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของใครของมันเช่นกัน ข้อมูลมีแค่นี้ครับ2ส่วนเท่านั้น จากนั้นกดยืนยันครับ กดเข้าไปแล้วเขาก็จะมีรหัสพินให้เราใส่นะครับอันนี้ก็จะเป็นรหัสพินเดิมที่เราเคยใช้เมื่อก่อนที่เราจะลบแอปออกเนาะ เราก็ใส่เข้าไปครับ นี่นะครับดำเนินการเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยแล้วกัน กดต่อไป จากนั้นให้ใส่รหัสพินอีกครั้งเนาะเราก็ใส่รหัสพินของเราเข้าไปเราจะเข้าใช้งาน แอปพลิเคชัน ของ K-plus อันเก่าของเราอันเดิมของเรานะครับ กดต่อไปตามที่เขาบอกนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูยอดเงินของเราหน่อย ว่ามันยังเหลืออยู่ปกติไหม นี่นะครับเข้าใช้งานง่ายมากเนาะในกรณีที่เราเผลอลบแอปออกจากเครื่องแต่เรายังใช้เครื่องเก่าอยู่นะครับก็เข้าใช้งานได้แล้วนะครับโอเคคลิปนี้ก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้ส่วนคลิปการเปลี่ยนเครื่องนะครับในกรณีที่เราเปลี่ยนเครื่องแต่เราย้ายซิมโทรศัพท์ของเราไปใส่อีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวดูคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทำให้ดูโอเคคลิปนี้ผมไปแล้วครับถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะ สวัสดีครับ